Let's Hoparound Phuket ครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปกินร้าน local ร้านหนึ่งนะฮะ ที่ได้มิชลินสตาร์ด้วยแล้วก็จองยากมากนะครับ ร้านนั้นมีชื่อว่ากินกับอีนะฮะ เป็นมื้อกลางวันของวันนี้ไปด้วยกันนะ 2 จานแรกก็เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อันแรกคือปลามุงทอดเครื่องนะครับ นี่ดู ต้องคลุกเล็กน้อยนะครับ กรอบๆ ครับ ร้านกินกับอีนะครับ ถึงจะเป็นร้าน local เนี่ย แต่เขาได้มิชลินสตาร์ด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการมาทานอาจจะต่างจากร้านอื่นๆนิดนึง ตรงที่ว่าต้องจองกันก่อน แล้วก็เขาจะมีการส่งเมนูมาทางออนไลน์นะครับ เราสั่งอาหารตั้งแต่ก่อนมาถึงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดรอมาสั่งที่นี่หรือว่าสั่งเพิ่มทีหลังเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ทาน เนื่องจากว่าเขาจะเตรียมวัตถุดิบให้พอดีกันกับที่มีออเดอร์สั่งเข้ามาล่วงหน้านะครับ ก็อิ่มมากๆนะฮะสำหรับมื้อนี้ได้ feel exclusive แต่ว่าเป็นอาหาร local นะครับ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเลยนะฮะ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Smoke Culture Laboratory นะครับ เป็นอาหารอิตาเลียนที่ไม่เหมือนร้านอาหารอิตาเลียนทั่วๆไปนะครับ เพราะที่นี่เน้นไปที่ 1 อย่างเท่านั้นก็คือ Smoke Culture คืออะไรนะฮะ จริงๆแล้วเป็นคำที่เชฟลูก้านี่คนนี้ ได้ invent ขึ้นมาฮะประดิษฐ์ขึ้นมาเอง เพราะว่าเป็นอาหารที่เขาคิดค้นใช้เวลาถึง 10 ปีนะครับ โดยที่เขาได้ทำการทดลองหมักยีสต์ natural นะครับ ใช้เวลาถึง 50 ชั่วโมง ต้องผ่านอุณหภูมิที่หลากหลายมากนะครับ จนกระทั่งตอนเนี้ยเขาได้สูตรที่ลงตัวละ ถึงขนาดที่จดสิทธิบัตรเป็นของตัวเองนะครับอ๋อลืมบอกไปว่าทางเชฟลูก้าเขาเคยเป็นเชฟที่ห้องอาหารอิตาเลียนในอามันปุรีด้วยนะครับ ตอนนี้ย้ายออกมาเปิดเองแล้ว ตัว Smoke Caccia เนี่ยครับ จะมีผิวข้างนอกที่กรอบบาง แล้วก็ด้านในเนี่ยจะ มีความนุ่มละลายในปาก เมื่อกี้เชฟบอกว่ามีความคล้ายกับครัวซอง โดยที่ไม่มีเนยอยู่ในนั้นเลย แล้วก็ที่เป็นข้อดีมากๆอย่างหนึ่งก็คือว่ายีสต์ธรรมชาติที่เขาหมักเนี่ยนะครับทำให้เรารู้สึกสบายท้อง เพราะว่ายีสต์เขาช่วยย่อยไปในตัวทำให้ท้องไม่อืด นะครับผม วันนี้เราก็จะมาลองกันดูว่า Smoke Caccia เนี่ยจะดีงามเลิศเลอขนาดไหนนะครับ แอบไปดูเชฟทำอาหารกันก่อนแล้วกัน
Different sensation. And this is the way for me to share that memory. From the smell of the hickory wood and the dry herbs. Smocacha, 100% sourdough, produced in-house by me. See that? Super creamy.
ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายผาหินดำนะฮะเพราะผาหินดำจริงต้องขึ้นทางนู้นไปอีก 200 เมตรนะฮะประมาณ 10 นาที ไปเราไปดูกันดีกว่า ตอนนี้คือแบบหอบแหกๆเลย ข้างหน้าเหมือนจะเป็นทางเปิดแล้วแหละ สวยจริง และที่นี่ก็คือ ผาหินดำครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ ความเหนื่อยที่เดินมาประมาณ 10 นาที อยากให้ทุกคนกวาดตามองนะ เป็นอีกร้าน local นะฮะที่ใครๆก็แนะนำเวลามาภูเก็ตนะครับ ที่นี่คือครัวโอมภูเก็ตนั่นเองนะครับ มาดูหน้าตาอาหารกันนะครับ อันนี้ เขาบอกว่าเป็น signature เลยมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับ ก็คือกุ้งผัดชะอมไข่เค็มนะฮะ อันนี้เป็นปลาต้มเต้าเจี้ยว อันนี้ก็เป็นทีเด็ดเนาะ หมึกผัดหวานแล้วก็เราสั่งของ basic มานะครับใบเมียงผัดไข่ ได้ข่าวว่าเขาอยู่ในมิชลินไกด์เนี่ย3 ปีซ้อนเลยนะฮะ 2020 21 22อ่ะกินกันเถอะ เราอยู่กันที่กรุณวิวพอยต์นะครับ ตรงนี้จะเห็น อ่าว3อ่าวเลยนะครับ มีอีกชื่อหนึ่งก็คือ จุดชมวิว3อ่าวนั่นเองฮะ ก่อนจะไปสำรวจเมืองเราแวะกินติ่มซำนะฮะ ซึ่งเป็น breakfast แบบ local ภูเก็ตกันนะฮะ ที่ร้านบุญรัตน์ติ่มซำครับ โอ้ยมีอะไรหลายอย่างน่ากินมากเลยกินอะไรก่อนดีกินนี้ก่อนดีกว่านี่ เขาบอกว่าให้กินอะไรที่เป็นหมูให้กินกับซอสอันนี้นะครับ ก็คือซอสพริก อะไรที่เป็นกุ้งให้กินกับอันนี้เป็นจิ๊กโฉ่วนะครับ อันนี้เป็นหมูเนาะ อร่อยครับ ได้เวลากาแฟแล้วนะครับ มาแวะกันที่ Campus Coffee and Roaster ฮะ สวัสดีครับ อันนี้เป็นกาแฟดริปเย็นที่เราเลือกเมล็ดนะครับ เป็นของแสนชัยเอสเตทนะครับผม ก็ที่นี่มีเมล็ดกาแฟให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเนาะนอกจาก House Blend แล้วก็จะมีพวกแบบ Classic Blend แล้วก็จะมีพวกเมล็ด Single Origin นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาช่วงเนี้ยมีเม็ดอะไร เพราะเขาคั่วเองด้วยนะฮะ ใครที่ไม่ชอบทานกาแฟนะครับ เราก็มีร้านแนะนำนะครับ เป็นร้านชา เขามี มัทฉะให้เลือกหลายตัวเลยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ร้านฮ้องข้าวต้มปลานะครับผม คิวเยอะมากนะฮะแต่แล้วอาหารก็มาครบแล้วนะครับผม ต้องแนะนำไหมแต่ละอย่าง โอเค
เออใช่
คนนี้คือใครมานั่งอยู่ข้างเราได้ยังไง
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ คุณปอ
สวัสดีค่ะ
แนะนำพาเรามากินที่นี่เพราะคุณปอติดใจใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่อันนี้เป็นมิชลินด้วยนะ
เคยมาทานอยู่แล้วเหรอ
เป็นอยู่ในมิชลินไกด์
อ๋อนี่ไงบิบกูมองใช่แล้ว อ่ะแนะนำอาหารกันดีกว่านี่อะไรครับคุณปอ
เออวันนี้เราสั่งอันนี้เป็นเมนูเด็ดเลยก็คือกุ้งผัดซอสมะขามกุ้งผัด
เปรี้ยวๆหวานๆแน่นอน อันนี้แบบ
อุ้ยโทษค่ะ
คุณปออย่าตื่นเต้นครับ
ใช่ค่ะอยากกินหิวแล้วจริง
<laughs> อันนี้คือกุ้งผัดกะปิสตอใช่ไหม
ๆใช่แต่มันไม่เหมือนแบบที่กรุงเทพนะ
เออ เนาะไม่เหมือนที่เคยเห็น
มันไม่เหมือนกับที่เรา
แล้วก็อันนี้ ปลาต้มเผือก
อันนี้ก็ไม่เคยกิน
ดูแซ่บอะ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้เงางามมากเลยอะ
อันนี้อยากกินมากเลย
เป็นปลาผัดพริกเกลือใช่ไหม
พริกเกลือ ใช่ปลาผัดพริกน่ากินมาก
แล้วก็สุดท้ายต้องการแบบไฟเบอร์เล็กน้อยนะครับอ่ะ
ใช่ ไม่ไปแล้วนะ
ขอรับประทานก่อนนะครับ อาหารเช้าแบบพื้นเมืองวันนี้นะครับ เราพามาทานขนมจีนแม่ติ่งครับผม ร้านนี้คุณเฟิร์สเป็นคนหาข้อมูลมานะฮะ
คือน้ำยาปลา อันนี้น้ำยาปู
น้ำยาปลา
อันนี้แกงเนื้อ
ปลาปลู
อันนี้แกงปลาไม่มีปลาร้าไม่มีกะทิครับอันนี้แกง
ครับ อาหารเรียบง่ายมากนะครับ แต่ว่าน่ากินมากๆ เพราะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับเนี่ยที่จะเน้นแกงที่ไม่เผ็ดมากนะยกเว้นแกงไตปลาก็จะเผ็ดนิดนึงเนาะนอกจากขนมจีนแล้วเนี่ยก็จะยังมีเครื่องเคียงนะฮะเครื่องเคียงคือผักตักได้เอง มีไก่ทอด ทอดมัน แล้วก็ ห่อหมก วันนี้มื้อนี้อร่อยมากครับ อร่อยง่ายๆ แล้วก็ราคานี่ดีมากเลยนะฮะ ขนมจีนจานหนึ่งราดเท่าไหร่ก็ได้อะ35 บาท ถือว่าแบบคุ้มค่ามากๆครับ เราจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปร้านกาแฟลับๆนะฮะชื่อร้าน มาตะ Second Floor นะครับ มาตะก็คือภาษาใต้นะครับ แปลว่ามาเถอะ เราไปดูกันว่าข้างในสวยขนาดไหน อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ กาแฟดีมากเลย มาจาก second floor วิวดีด้วย
ตอนนี้เราพาคุณมา hop ที่เวิ้งเล็กๆ น่ารักน่ารักตรงข้าม Courtyard by Marriott นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโรงแรม The Blanket Hotel นะครับ มีร้านคาเฟ่เล็กๆ ชื่อ Grind Size Friends แล้วก็มี Cloud Mart ซึ่งเป็นร้าน grocery ที่คัดของแบบน่ารักน่ารักแปลกๆ มาให้ลองชิมกัน แต่วันนี้เราจะไปกันที่ร้านมานี่ มาภูเก็ตแต่ละครั้งก็ไม่เคยมีเวลาท้องว่างเลยนะครับ วันนี้ก็เช่นกันครับ เราก็เลยสั่งอะไรที่ light ๆนะครับ อย่างสลัด อันนี้เป็น chef salad นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น special ของช่วงนี้นะครับ เป็น meatball อีกจานเป็นพิซซ่า เนี่ยอาหารมาครบแล้วครับ น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ ขออันนี้ได้ไหมนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่มูนสโตนตรงนี้เป็นท่าเรือวิสิตพันวานะครับ อยู่ใกล้แหลมพันวา จุดที่ unique มาก ๆ ก็คือว่าตรงนี้แหละครับ ด้วยทำเลของเขาอยู่ที่ท่าเรือ บรรยากาศต่างๆ เนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะไม่เหมือนคาเฟ่ที่ไหนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านภูเก็ตมุสลิมนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งคือโรตีแถวน้ำนะฮะ ตรงนี้ขายโรตีทั้งแบบคาวแบบหวานนะครับ มีแบบกินกับแกงด้วยนะ มีไข่ดาวด้วยน่าทานจังเลย เราสั่งมา2แบบเลยนะฮะ ก็คือเป็นโรตีทานคู่กับแกงเนื้อนะครับ แล้วอีกอย่างนึงคือแบบหวานเนาะ มีใส่ไข่ใส่กล้วยนะครับ
แบบว่า เปลือกกล้อง
แกงเขาแบบไม่ข้นเกินไปดีอ่ะ มันทำให้แบบ มันกินได้เรื่อยๆอ่ะ ซดได้เลยอ่ะ แล้วก็ คือโรตีมันก็แบบอร่อยของมันอยู่แล้วเนาะ หอมแป้ง อ่ะ เป็นไงกันบ้างฮะ ร้านที่เราพากันไป Hop น่ารับประทานกันไหมเอ่ย ก็วันนี้ขอลาไปกับฟ้าตะวันตกดินสวยๆนะครับ ที่ภูเก็ต แล้วก็เดี๋ยววันหลังได้กลับมาอีกแน่นอนนะฮะ แล้วจะพาไปร้านอื่นอีกนะครับ ช่วยติดตาม Hoparound.co กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Let's hoparound.